สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เศรษฐีเนื้อหอม คนห้าราศีนี้ ประตูโชคเปิดรับ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคนห้าราศีที่มีเกณฑ์ว่าดวงชะตาโชคลาภเปิด จะได้เป็นราชาโชคก็คราวนี้นี่แหละค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่า ปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือ หากสังเกตให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคนห้าราศีที่เรียกได้ว่าชะตาความรวยเปิดขึ้นแล้วค่ะ มีดวงหลุดรอดจากความจนแบบระยะยาวกันไปเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกคือ ท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะ ราศีที่สองคือ ท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ ถัดมาอีกหนึ่งราศีคือท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดในราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะ และส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ โดยคนทั้งห้าราศีนะคะ เรียกได้ว่าโชคลาภของท่านเปิดแล้วค่ะ จะได้เป็นราชาโชค เป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงก็คราวนี้ที่เดียวนะคะ คนห้าราศีเรียกได้ว่าโชคลาภบังเกิด ดวงตาเศรษฐีเปิดขึ้นแล้วค่ะ กำเนิดชะตาที่ฟ้าลิขิตมาให้เป็นมหาเศรษฐี โชคมั่งมี ดวงก็มั่งคั่ง นั่งมองแต่เงินเข้าบัญชี จะเสี่ยงโชคก็ดี มีงานก็โดน มีเงินไหลเข้ามา เป็นขอบเป็นกำ มากมายมหาศาลไม่ขาดสาย มีดวงรับทรัพย์มาก ได้จับเงินแสน หอบเงินล้าน เหมือนเล่นเกมอยู่นะคะ แต่บัญชี รีเฟรชทุกทีก็มีแต่เลขศูนย์ต่อท้าย ขยับขยายทรัพย์มีแต่ความรุ่งเรืองเข้ามาหาในดวงของท่านในช่วงนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเมื่อโชคลาภเปิดแล้วนะคะ ขอให้คนทั้งห้าราศีนี้ก็เตรียมไขว่คว้าโอกาสนี้ให้ได้มากที่สุดค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนห้าราศีที่เรียกได้ว่าช่วงนี้ประตูโชคของท่านเปิดรับพวกท่านแล้วนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ